สวัสดีค่ะ มาต่อลิ้นไม่รับรส เริ่ม เริ่มรักษาแล้วนะ เริ่มที่ยายจะไปหาหมอ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่านะลูก มันจะได้มีประโยชน์ กับคนที่กำลังเป็น แล้วว่าเราจะแก้ เราจะช่วยตัวเองเรายังไง แล้วยายเนี่ย ตั้งแต่เกิดมานะถึงป่านนี้อายุหกสิบสี่คือสังขารมันเริ่มจะทวงเราแล้วล่ะ เราเหนื่อยมาตั้งแต่สาวๆไง เราทำงานเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวมาตั้งแต่สาวๆไม่เคยได้หยุด แล้วนอนดึกเป็นอาชีพ นี่คือนอนดึกเป็นอาชีพ คำว่าตื่นเห็นแสงตะวันเลยไม่มีสำหรับยายนะในชีวิตเนี่ย เพิ่งมานอนตื่นเห็นแสงตะวันก็ตอนอายุเยอะแล้วเนี่ยหกสิบสาม หกสิบหก เอ้ยหกสิบเอ็ด ตั้งแต่หกสิบเอ็ดนะถึงได้นอนตื่นสาย นอกนั้นก็ไม่เคย คือตื่นตั้งแต่ตีสี่นอนสี่ห้าทุ่ม คือเป็นเรื่องปกติเลย แล้วมันสะสมมาเป็นเวลานานมากอะ สามสี่สิบปีประมาณนี้เลย ไม่เคยได้นอนหัวค่ำแล้วตื่นเช้ากับคนอื่นเขาเลย แล้วพอมาถึงเวลามันเป็นโรคเนี่ย เนี่ยมันเป็นโรคนะ ตอนนี้ยายก็เริ่มจะมี เริ่มจะเป็นโรคว่างั้นเถอะ แล้วเดี๋ยวมาฟังกันนะ ในเมื่อวันยายเริ่มเป็นเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนกุมภา เริ่มมีอาการชา ชาปลายมือข้างเดียวนะ ข้างซ้ายข้างเดียว แล้วก็ชาในบริเวณริมฝีปากเนี่ยทั้งหมดเลย ชาบริเวณนี้ทั้งหมดเลย ชา ชา ลิ้นชาอะไรชาประมาณเนี้ย แล้วก็เริ่มไปหาหมอ หมอเช็ค ตรวจเลือด วัดความดัน อ่า การเต้นของหัวใจอะไรประมาณนี้คือเช็ค แล้ว แล้วก็ให้ยาแก้แพ้มาลองกินก่อนในวันที่สิบเอ็ด พอมาวันที่สิบสอง ยายก็เริ่มรู้ว่ายายเนี่ย ลิ้นของยายเริ่มที่จะไม่รับรสอาหารใดๆ คือเปรี้ยวมันเผ็ด เผ็ดนี่คือรู้แต่ว่าร้อนแต่ว่าเผ็ดนะ คือรู้เพราะว่ามันร้อนมันเผ็ดใช่ไหม เปรี้ยวไม่รู้ มันไม่รู้ เค็มไม่รู้ หวานไม่รู้ประมาณนี้เลย เปรี้ยวๆก็นิดๆหน่อยๆประมาณนี้ แล้วจมูกก็เริ่มจะ เริ่มนะมันนะณวันนี้คือจมูกเริ่มจะไม่ได้กลิ่น ไม่ใช่โควิดนะ อย่าเข้าใจว่ามันเป็นโควิดนะ โรคนี้จะเกิดขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นกับเฉพาะคนแก่อายุห้าหกสิบประมาณนี้แล้ว เมื่อก่อนตอนที่เราเด็กๆเราจะได้ยินใช่ไหม พ่อเฒ่าแม่เฒ่าปู่ย่าตายายจะว่าเออลิ้นมันจืดลิ้นมันไม่ได้รสนี่แหละคือนี่แหละ นี่แหละ คือ คือโรคนี้แหละลิ้นไม่จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสนี่แหละ ทีนี้ยายก็กินอาหารแล้วก็มัน มันไม่อร่อยก็บอกลูก บอกลูกว่า อ่า ยายอะลิ้นไม่รับรส อ่า พอลิ้นไม่รับรสเพิ่งมาคิดอะตอนโควิดนะ เมื่อก่อนไม่มีนะ ลูกชายเลยบอกว่าแม่จมูกมีกลิ่นไหม เขาก็ไม่พูดอะไรออกไปซื้ออะไรไอ้ที่ตรวจโควิดมา คิดว่ายายอะติดโควิดประมาณเนี้ยมันไม่มี พอมันไม่มีทำไมแม่ลิ้นไม่รับรส แม่แต่งตัว ตอนเย็นนะเขาไปทำงานมาแล้ววันที่สิบสี่ตอนเย็นก็ตอนเย็นตอนเย็นเขากลับมายายก็กินอะไรไม่ได้นะ น้ำหนักยายลดหลายกิโลเลยนะ เพราะว่าเรากินอาหารไม่ได้เรา ยายจะมากินแบบให้ชีวิตอยู่ได้แล้วไม่ต้องลำบากลูกไม่ต้องเป็นภาระใครอะไรประมาณนี้กินแค่กินแค่อยู่ได้อะกินให้ครบหมู่ประมาณนี้กินให้แค่อยู่ได้ คือพยายามตักข้าวมาหนึ่งทัพพี แล้วก็มีโปรตีนอ่ามีโปรตีนมีไขมัน มีพืชผักมีผลไม้ประมาณนี้อยากจะกินประมาณนี้เลยเพื่อที่จะให้มันครบอ่ะอย่าให้มันขาดแล้วก็กินน้ำเยอะๆเพราะว่าน้ำลายมันจะแห้งลิ้นมันจะแบบแห้งอ่ะไม่มีน้ำลายในปากอ่ะไม่มีน้ำลายหล่อเลี้ยงคือน้ำลายที่เรารู้มาหล่อเลี้ยงเรามามาหล่อเลี้ยงในช่วงปากนี่มันจะเป็นฟองฟอดๆประมาณนี้เลยเหนียวเหนียวถ้าใครไปดูคลิปในระยะก่อนหน้านี้นะ ก่อนที่ยายจะเป็นนะทุกคนจะเห็นว่า ยายจะมีมีน้ำลายเป็นยางยาง ตามตามตามริมฝีปากประมาณนี้เลยเวลาพูดไปพูดมามันก็จะเป็นยางน้ำลายมันหนืดอะประมาณนี้เลยแต่นั่นคืออาการเริ่มแรกคือยายไม่รู้ ยายไม่รู้ แต่พอมาตอนนี้พอเราไป พอเราเป็นใช่ไหมเราก็เริ่มค้นเริ่มฟ้าเริ่มหาเริ่มถามประมาณเนี้ย ก็ไปหาหมอเลยไปหาหมอเลยลูกชายนะแม่ไปหาหมอเลยแม่แต่งตัวไปหาหมอเลยยายบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกมันอาการของยายณณวันที่สิบสี่นะคือเวียนหัวเล็กน้อย แต่ก็พอได้ยากินก็หายแล้วก็กินยาวิตามินบี กินยาวิตามินบีแล้วก็ยาความดันหมอบอกเอาเท่านี้ก่อนนะเพราะว่าถ้าให้ยามากเกินไปอายุเราเยอะใช่ไหมเดี๋ยวเราจะสู้กับยาไม่ไหวประมาณนี้จากดูอาการยายแล้วก็คือถือว่าโอเคยังยังยังสตาร์ทไปช้าๆได้ยังไม่ถึงกับนอนโรงพยาบาลอะไรไป ยายก็เลยไปหาหมอที่คลินิกลูกพาไปนะไม่ไปก็ไม่ยอมเขาก็คะยั้นคะยอให้ไปที่ไม่ยอม หมอก็ตรวจแล้วอะไรแล้วก็คือดูอาการภายนอกนะถ้ายายไม่บอกเขาก็จะไม่รู้เลยว่ายายไม่สบาย จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสอ่ะ พอบอกแล้วหมอเขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็ให้ยายาที่เขาให้มาคือยาปลายประสาทอักเสบ อ่ะเพราะว่ายาอื่นยายมีแล้วก็ให้ตัวนี้มาตัวเดียว แล้วก็ เขาบอกว่าอ่ายายทำถูกแล้วแล้วพยายามกินอาหารเพราะเดี๋ยวมันจะมันจะเป็นโรคขาดสารอาหารไงส่วนมากพอคนพอลิ้นไม่รู้รสแล้วไม่อยากจะกินไงไม่บังคับตัวเองอันนี้สำคัญมากนะหมอบอกสำคัญมากนะ ตัวเราเท่านั้นแหละที่จะทำให้ตัวเราอะ แข็งแรงแล้วตัวเราไม่ขาดโน่นขาดนี่นี่ไงเห็นไหมน้ำลายมันจะเหนียวนะอ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้น้ำลายมันจะเป็นฟองเหนียวเหนียวประมาณนี้คือน้ำลายมันมีน้อยลงประมาณนี้พยายามกินน้ำเยอะๆเพราะร่างกายเรามันมีน้ำตั้งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะพูดง่ายๆเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์น้ำเราต้องกินน้ำเยอะๆประมาณนี้เลย ทีนี้หมอก็ให้ยาตัวเดียวมา ยาแก้ปลายประสาทอักเสบ ประมาณนี้น่าจะเป็นสเตียรอยด์หรือเปล่ายายไม่แน่ใจเออให้มาสองตัวน่าจะเป็นสเตียรอยด์สองตัวประมาณนี้แล้วก็ยาอีกตัวนึงให้มายายามาสองตัวแล้วก็ แล้วก็แนะนำว่ายายควรจะดื่มน้ำเยอะๆอย่าอดนอนเพราะว่ายายนี่คือเหล้าหมอบอกว่าน่าจะอดนอนพอตื่นเช้าแล้ววิววิวใช่ไหมยายบอกใช่ประมาณนี้เพราะยายนอนไม่หลับไง ยายนอนไม่หลับ แล้วหมอที่ว่ายายไปหาครั้งแรกโรงพยาบาลเขาก็จะให้ยา ยาช่วยนอนอ่ะยานอนหลับอ่ะแต่แกบอกอย่ากินบ่อยๆแล้วมันจะติด แต่ยายก็พยายามจะไม่กินนะ ยายพยายามจะไม่กินยายานอนหลับที่หมอให้มา อ่าแล้วก็ยาทรงตัวอ่าหมอให้มาแค่นั้นนะแค่นั้นนะแล้วก็ไปคลินิกก็หมอให้มาตัวเดียวอีกตัวหนึ่ง ยายก็เลยถามกินยาเยอะๆมันจะตีกันเปล่าหมอก็บอกว่าให้ให้ยายสังเกตดูตัวเองเพราะตัวเรานี่แหละเป็นหลักเอาตัวเราเป็นหลักว่าเรากินยาตัวนี้มันรู้สึกยังไง เรากินยาตัวนี้เพิ่มขึ้นไปหรือเราเราลองลดยาตัวนี้แล้วกินยาตัวนี้ประมาณนี้แล้วเราสังเกตอาการด้วยนะ เพราะว่า แกก็บอกตรงๆนะว่าหมอก็คือ คนพยากรณ์นะดูอาการออกแต่ว่ามันมันต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยไง ยายก็เลยเอายามากิน ยายก็เลยเอายามากินนะ ยากินอักเสบปลายประสาทหมดไปแล้วแผงหนึ่งนะที่บอกให้มาแกก็ไม่กล้าให้เยอะนะ แล้วก็ยาอีกตัวหนึ่ง ก็กินหมดไปแล้วนะกินหมดไปแล้ว อาการที่ยังเหลืออยู่นะตอนนี้นะอาการที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้คือ เวียนหัวเป็นระยะระยะแต่ว่าไม่ทุกวันไม่บ่อยยายก็เลยยายก็เลยไม่ได้กินตัวไอ้ช่วยการทรงตัวนะพยายามที่จะสังเกตตัวเองและแกบอกว่าบางทีมันอาจจะเป็นที่ เรามีปัญหาในช่องปากก็ได้ หรือเรามีปัญหาตาพร่าอะไรพวกนี้ก็ได้ หรือเอ่อหรือมันมีหลายๆอย่างแกบอกโรคเวียนหัวมันมีปัจจัยหลายๆอย่างยายพยายามสังเกตตัวเองนะ แต่ผมซักประวัติแล้วยายน่าจะนอนน้อยประมาณนี้ ให้ยายพยายามนอนให้มากขึ้น กลางวันก็นอนได้หัวค่ำอะไรพวกนี้ตื่นสายๆประมาณนี้พยายามทำตัวอะไรประมาณนี้ อาอาการที่ยังคงค้างอยู่ณวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดเดือนกว่าแล้วนะ อาการที่ยังอยู่คือมือชะมือชา ลดลง แล้วก็รอบรอบริมฝีปากนี่ลดลงแต่ว่าจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นอะถ้าเราเป็นโรคนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะเราต้องดูดูตัวเองดูอาการของตัวเองอย่าตกใจอย่าเครียด แล้วพยายามจัดการอาหารที่เรากินเพราะเดี๋ยวโรคอย่างอื่นมันจะตามมาด้วยคือโรคขาดสารอาหารไง แล้วคนอายุขนาดเราถ้าขาดสารอาหารอ่ะ มันจะแย่นะเพราะฉะนั้น ตัวยายนะตัวยายนะ ตัวยายอ่ะคือพยายามกินอาหารให้ครบหมู่ช่วยตัวเองแล้วก็ไม่ไปเรียกร้องอะไรจากลูกมากมายให้เขาเครียดเพราะแค่นี้เขาก็เครียดแล้วนะ แล้วหมอนัดเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่งห้ามห้ามกินอาหารห้ามกินข้าวเลยในวันที่ยี่สิบแปดมิถุนา ทีนี้เขาเครียดหนักเลยแม่จะเป็นเบาหวานหรือเปล่าแม่จะเป็นโรคโน่นเรื่องอะไรยายบอกว่าไม่ใจเย็นๆใจเย็นยายก็เลยไม่พูดอะไรกับลูกนะ ก็พยายามอยู่ปกติ ช่วยคือทำงานของยายทำหน้าที่ของยายให้เต็มปกติไม่พยายามที่จะทำให้ลูกให้ลูกเครียดไงแต่เขาก็พยายามที่จะซื้อมานู่นนี่นั่นผลไม้มั่งอะไรมั่ง กับข้าวเลยเต็มตู้เลยเพื่อที่จะให้ยายพยายามที่จะอยากอะไรแล้วให้บอกเลยถ้าเขาหาได้เขาจะหาประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองกันดีๆนะ โรคเนี้ยน่ากลัว